ครับวันนี้เราจะมาดูการเพาะเมล็ดกระบองเพชรกันครับ ไอ้กันนี้ผมลองด้วย ไอ้นั่น กาบมะพร้าวสับครับ ข้างล่าง ตรงบนนี้ดินใช้ดินแคนตัสดินปลูกกระบองเพชรโดยเฉพาะครับ เราจะมาเพาะกระบองเพชรแบบชนิดทานผลสดกันครับ ของเรามีจำนวนเมล็ดน้อยผมจะเลี้ยงครับไม่ไม่โรยเลย ถ้าเยอะเขาจะโรยเลย เพราะได้มาประมาณยี่สิบเมล็ดครับ เพราะว่าเรา จะเลี้ยง นานครับ เอาให้โตอยู่ในกระถาง ถ้าถี่มากเขาจะเบียดกันนะ ต้องลำบากมาแยกนี่เรา ใส่กันยาวๆนะครับไม่ต้องแยก นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้วันที่สิบเก้าครับวันที่สิบเก้า เมษายนหกสี่ครับ เดี๋ยวพอเขางอกแล้วจะมาทำการ ถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีครับ หลังจากเรียบร้อยแล้ว ต้องใช้ดินกลบอีกนิดหน่อยครับ ปิดหน้าเขานิดหน่อย นะครับฝาตลับข้าวเราปิด ทำจะทำการเพาะแบบ สุญญากาศแล้วครับปิดให้สนิทเลย แล้วเก็บไว้ในที่ร่มร่ำไรครับถ้าอย่าให้โดนแดดมากก็อาจจะเน่าได้ครับ ครับเดี๋ยวถ้า เขางอกมาเมื่อไหร่แล้วจะมาทำการ ลงให้ดูกันอีกทีนะครับ